สวัสดีค่ะ นี้เป็นอะไร Ae เก้าศูนย์ เก้าสอง นะคะ โดเรม่อน อ่า กันสาดชุดละ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ฟรีส่งเอกชน แผ่นใต้เครื่องคู่ละ หนึ่งพันห้าสิบ บาท ได้ทั้งซ้ายขวานะคะ ส่วนพลาสติกในซุ้มล้อมีเฉพาะคู่หน้านะคะ หนึ่งพันห้าสิบ บาทเหมือนกันซ้ายขวานะคะ อ่า ไฟในกันชนมีทั้ง Ae เก้าสิบ และ เก้าสิบสอง นะคะ คู่ละเก้า เอ่อ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ข้างเดียว สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ฟรีส่งเอกชน ส่วนไฟมุม งานดีโป้เหมือนกันนะคะ คู่ละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ดวงเดียว สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ กระจังหน้าตาข่ายดำ แถมโลโก้ ที อาร์ ดี นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ส่วนมือเปิดใน ชิ้นละ สองร้อย บาท เป็นงานไต้หวันนะคะ มือเปิดนอกก็งานไต้หวัน ชิ้นละ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ใครอยากได้สีตัวรถเอาไปทำสีเองนะคะ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หก หนึ่ง นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติม กดลิงก์ ไลน์ แอดไปได้เลยนะคะ อ่า อันนี้เป็นกันสาด เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า มือเปิดใน สองร้อย มือเปิดนอก สี่ร้อยห้าสิบ ต่อชิ้น กระจังหน้า หนึ่งพันหนึ่งร้อย แถมโลโก้ ไฟมุมเดิม หกเก้าเก้า ไฟในกันชน Ae เก้าศูนย์ หกเก้าเก้า ไฟในกันชน เก้าสอง หกเก้าเก้า พลาสติกใต้เครื่อง หนึ่งพันห้าสิบ แล้วก็แผ่น แผ่นพลาสติกในซุ้มล้อ หนึ่งพันห้าสิบ นะคะ ขอบคุณค่ะ